เรื่องราวนี้ดูเหมือนจะเป็นดราม่าใหญ่ในวงการหมอลำอยู่เหมือนกันนะครับแฟนหมอลำหลายคนเนี่ยไม่พอใจครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ตอนนี้เนี่ย ไอลานหมอชิต2นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่จะมีการจัดโชว์หมอลำอยู่บ่อยครั้งจัดแสดงหมอลำอยู่บ่อยครั้ง เมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับรายงานข่าวระบุว่าปลัดกทมหรือว่าปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปเลย ชาวบ้านหลายคนร้องเรียนผ่านแทฟฟี่ฟองดูก็คือแอปที่รับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านของกทมเขา ปรากฏว่ามีคนร้องเรียนไปเยอะครับว่าการจัดแสดงหมอลำนะครับส่งเสียงรบกวนชาวบ้านเป็นอย่างมาก บางคนบอกถึงขั้นว่าเสียงเนี่ยรบกวนไปถึง5แยกลาดพร้าวครับคุณผู้ชมทำให้มีการลงพื้นที่ไปและหลายคนมีข่าวแว่วมาเนี่ยครับว่าอาจจะต้องถูกสั่งห้ามจัดหมอลำบริเวณพื้นที่นี้หรือไม่ เนี่ยครับโดยมีการเปิดเผยโดยแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะนะครับปลัดกทมนะครับที่ลงพื้นที่ไปที่บริเวณลานหมอชิต2นะครับมีประชาชนเนี่ยเขาร้องเรียนผ่านทราฟฟี่ฟองดูไปเยอะบอกว่าเสียงที่มันดังเนี่ยมันรบกวนนะครับอยู่5แยกลาดพร้าวยังได้ยินเลย ทางด้านปลัดกทมจึงลงพื้นที่ไปนะครับพบว่านอกจากการใช้เสียงที่ดังมากแล้วเนี่ยในงานแสดงยังมีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น่าเป็นกังวลว่าอาจจะมีเยาวชนมาซื้อหรือไม่ ทางกทมเร่งประสานตำรวจให้เข้ามาควบคุมนะครับแล้วก็สอบถามมาตรการในการควบคุมดูแล แล้วก็ประสานกับผู้จัดงานนะครับขอให้ลดเสียงเพลงลง ขณะที่แฟนหมอลำหลายคนนะครับส่งเสียงที่จะไม่พอใจกันแต่ก็เพื่อป้องกันไม่ให้การแสดงส่งเสียงดังไปรบกวนผู้ที่อาศัยโดยรอบในช่วงเวลาพักผ่อนนี่หลังจากนี้นะครับเห็นว่าจะมีการหารือกันหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดงานแสดงหมอลำนะครับทั้งที่ลานหมอชิต2และสวนรถไฟจตุจักรว่าจะได้รับการอนุญาตให้จัดแสดงหรือไม่รวมถึงหามาตรการป้องกันการเกิดอันตรายต่างๆและไม่ให้รบกวนกับผู้ที่พักอาศัยในบริเวณละแวกนั้นนี่ครับคุณผู้ชมแฟนหมอลำหลายคนก็โอ้โหนี่คือคนสนุกนะไปกันแต่ปรากฏว่ามันก็เสียงค่อนข้างดังครับหมอลำไม่ดังมันก็ไม่ม่วนเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องขึ้นมาครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ